สาวเจนนี่รัชนกเรียนให้เจ้าหนี้ทุกคนทราบค่ะ เจนนี่แจ้งถึงเจ้าหนี้ลั่นมีอะไรให้ติดต่อมา หลังโดนแฉเรื่องป้ากุ้งวันที่ 27 สิงหาคม สาวเจนนี่รัชนกเธอก็ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook รัชนกสุวรรณเกตถึงเรื่องหนี้สินของแม่โดยความนั้นบอกว่าหนูขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องของหนี้สินเก่าของหนูและคุณแม่นะคะ หนูขอยืนยันคำเดิมว่าหนูพร้อมเคลียร์ให้แม่ แต่ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันก่อน หนูยอมรับว่าตัวหนูเองไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมด เพราะเป็นเรื่องในอดีตของคุณแม่ ที่ผ่านมาพอหนูทราบเรื่องหนูก็พยายามที่จะเคลียร์และจ่ายหนี้ให้คุณแม่มาแบบตลอด ตอนนี้มีเพจหนึ่งที่ออกมาโพสต์กรณีของป้ากุ้ง หนูมีการคุยกับคุณแม่แล้ว ซึ่งเป็นเจ้าหนี้เก่าของแม่จริง แต่มีการเคลียร์กันกับแม่ไปนานแล้ว หนูจึงไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีการเอามาพูดกลับมาพูดกันแบบใหม่ขึ้นมาอีก หนูได้ติดต่อไปทางป้ากุ้ง และไปหาป้ากุ้งที่บ้านแล้ว แต่ติดต่อไม่ได้เลย ยังไงถ้าป้ากุ้งเห็นช่วยมีการ รบกวนติดต่อกลับมาหาเจนนี่ด้วยนะคะ รวมไปถึงคนอื่นๆ ถ้าหากหนูหรือแม่เคยเป็นหนี้ใคร สามารถติดต่อกลับมาได้ค่ะ และตัวหนูเองต้องขอกราบขอบคุณทุกคนที่เคยช่วยเหลือครอบครัวของเรามาด้วย ตัวหนูเองกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ต้องผ่านเรื่องราวในชีวิตมาอย่างมากมาย ดิ้นรนเพื่อพาแม่และน้องให้รอด เราสามคนแม่ลูกกอดคอกันร้องไห้นับไม่ถ้วน เรื่องราวที่หนูกำลังเผชิญอยู่มันหนัก หนักกว่าตอนเด็กอายุ 25 คนนี้จะรับไหว แต่ว่าหนูจะอดทนพิสูจน์ตัวเอง อะไรที่ไม่ดีหนูจะปรับตัวใหม่ และเดินในเส้นทางที่ดี ทุกคอมเมนต์หนูอ่านหมดนะคะ และขอบคุณทุกท่านที่แนะนำตักเตือนหนู หนูจะทำให้ดีที่สุดขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ ยังไงก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ